ถึงแล้วนะครับผมโอ้โหก้าวลงรถมาอย่างเท่เลยนะครับเห็นหน้าผมแบบนี้ แน่นอนครับผมชวนทุกคนมาทำบุญนะครับแล้วก็ทำดีด้วยกันครับกับนี่เลยสุดสัปดาห์คนหล่อขอทำดีปีสิบหกแล้วทุกคนปีนี้ครับเรามาในธีม Happy Giving การให้อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็แค่ขับรถมาก็มีความสุขแล้วครับเพราะวันนี้ผมอยู่กับคันนี้ผมมากับคันนี้ครับ The New Mu X ครับผมรุ่นพิเศษนะครับ Phantom Collection นะครับสวยมากๆเลยนะฮะและวันนี้เราอยู่กันที่นี่ครับบ้านทานตะวันนะครับผมพุทธมณฑลสายสี่ครับวันนี้เราจะเอาของต่างๆเนี่ยมาให้น้องๆที่นี่กันนะฮะซึ่งผมขนมาได้เยอะเลยเพราะด้านหลังเนี่ยก็จุของได้เยอะมากๆครับห้องโดยสารข้างในก็กว้างโอโถงนั่งสบายมากๆครับที่สำคัญครับขับรถคันนี้ The New Mu X นะครับขับได้อย่างปลอดภัยไร้กังวลเลยครับเพราะว่า รถรุ่นนี้ครับ มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครับที่เรียกว่า เอ ดี เอ เอส นั่นเองนะครับที่มาพร้อมกับกล้องหน้าคู่นะครับผม ทรี ดี Imaging Stereo Camera นะครับทำให้การขับขี่เนี่ยปลอดภัยไร้กังวลนะครับและก็ยังมีเรดาร์อีกสองจุดและมีเซ็นเซอร์รอบคันทั้งหมดแปดจุดด้วยกันนี่อะไรจะเยอะขนาดนี้แต่เพื่อความปลอดภัยไร้กังวลของผู้ขับขี่ครับ Isuzu เขาจัดให้ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าวันนี้ผมเอาของมาให้น้องๆเยอะแค่ไหนไปดูกันเลยครับ นี่นะครับประตูท้ายก็ภูมิใจนำเสนอเหมือนกันนะนี่คุณแค่คุณแตะ ปึ๊บ ประตูก็เปิดแบบหล่อๆอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ยืนรอแบบเท่ๆได้เลยนะครับผมอ่านี่ขนของมาเพียบเลยเห็นไหมฮะบอกแล้วว่าข้างในเนี่ยโอโถงกว้างขวางมากๆเดี๋ยวขอแรงพี่ๆมาช่วยขนของหน่อยดีกว่านะครับผมมาเลย ขนของเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาของไปฝากน้องๆดีกว่าน้องๆเราอยู่ข้างในแล้วครับไป วันทัชจ้ะ บ้านทานตะวันแห่งนี้นะครับเป็นบ้านที่สองของน้องๆเด็กๆที่ขาดโอกาสนะครับบางคนก็เป็นเด็กกำพร้าบางคนก็ไม่สบายนะครับขาดสารอาหารนะครับส่วนอายุเนี่ยน้องๆจะมีอายุตั้งแต่ช่วงแรกเกิดจนถึงสี่ขวบเลยครับ โดยที่นี่ครับจะใช้แนวทางการจัดการเรียนรู้นะครับที่ช่วยพัฒนาทักษะการคิด การเรียนแบบมอนเตสซอรี่นะครับเพื่อพัฒนาทักษะให้เด็กนะครับทั้งด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญาครับรวมถึงมีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆ ของเด็กทุกคนเลยนะครับโดยเฉพาะด้านสมองครับให้น้องๆทุกคนเนี่ยพร้อมเรียนรู้ในช่วงปฐมวัยเพื่อไปต่อระดับอนุบาลครับเอาละครับตอนนี้ผมเจอแล้วนะฮะเป็นคุณแม่ใหญ่ของบ้านทานตะวันนะครับสวัสดีครับพี่เพียงนะครับผมพี่เพียงใจ
สวัสดีค่ะคุณบอยสวัสดีค่ะ
พี่เพียงครับอยากจะรู้ว่าที่บ้านทานตะวันเนี่ยครับเอาเฉพาะศูนย์นี้เนาะศูนย์เด็กเล็กเนี่ยนะครับผมมีน้องๆทั้งหมดประมาณกี่คนครับ
สี่สิบคนค่ะ
สี่สิบคน
ค่ะถ้าได้
แล้วเปิดมานานหรือยังครับ
ย่างเข้าสี่สิบสี่ปีแล้วค่ะ
อ๋อสี่สิบสี่ปีแล้วโอ้โหแสดงว่าจะต้องมีน้องๆที่จากบ้านนี้แล้วก็เติบโตไปเรียนจบทำงงทำงานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ รุ่นแรกก็สี่สิบห้าสิบแล้วค่ะ
อ๋อเหรอครับแล้วเขายังกลับมาเยี่ยมน้องๆที่บ้านนี้ไหมฮะ
มีค่ะ มีกลับมาแล้วก็มาช่วยอย่างเช่นเวลางานวันแม่งานผ้าป่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ก็จะมีศิษย์เก่า
โอ้ดีมากๆเลย
มาช่วยมาช่วยงาน
พูดถึงเรื่องผ้าป่าเนี่ยได้ยินมาเหมือนกันว่าทุกปีจะมีจัดผ้าป่าเนาะเพราะว่าที่บ้านนี้ก็คือแบบเราก็เหมือนกับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ช่วยกันหาเงินเลี้ยงลูก
ระดมทุนกันเองเพื่อมาเลี้ยงน้องๆเลี้ยงลูกใช่ไหมฮะเดี๋ยววันนี้อยากจะรู้ว่าที่ผมมากับทีมสุดสัปดาห์คนหล่อขอทำดีเนี่ยครับผมวันนี้ผมจะมาทำกิจกรรมอะไรกับน้องๆได้บ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้ใกล้เก้าโมงน้องจะลงไปเดินเล่นแล้วค่ะ
อ๋อโอเค
คุณบอยจะไปด้วยไหมคะ
ไปเลยเดินเล่นเลยได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ จูงน้องเดินเล่นได้เลยค่ะ
โอเคน้องก็พร้อมแล้วเนาะงั้นไปเลยครับไป ไปครับ นอกจากการพาเด็กๆเดินเล่นแล้วนะครับที่นี่เขายังมีกิจกรรมอ่านนิทานให้เด็กฟังด้วยครับเพราะเด็กวัยนี้เขายังอ่านไม่ออกนะครับแล้วการที่เด็กได้ฟังนิทานก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมพัฒนาการในด้านต่างๆครับ เช่นเสริมปัญญาทั้งทางด้าน ไอ คิว อี คิว พัฒนาการด้านภาษาการพูดการฟัง รวมถึงเป็นการกระตุ้นจินตนาการครับทำให้เด็กเนี่ยมีการช่างคิดช่างถามมีความสุขสนุกสนานนะครับ ตอนที่วันใหม่เด็กๆนะครับผมก็แหมไม่อยากจะพูดเลยผมก็เป็นพี่ชายที่แสนดีครับอ่านนิทานให้น้องฟังทุกวันเลยไม่เวอร์นะครับเนี่ย ใครชอบกินลูกอมบ้าง พอเรากินข้าวเสร็จต้องทำอะไรครับ แปรงฟันบ้วนปาก เอาละครับตอนนี้นะครับผมก็เมื่อกี้อ่านนิทานให้น้องๆฟังแล้วนะครับผมโอ้โหเมื่อกี้แบบถ้าเกิดว่าทุกคนได้เห็นเหมือนผมนะแบบสายตาน้องๆทุกคนแบบจ้องสนใจมากแล้วแบบเขาดูแบบว่าเป็นกิจกรรมที่เขามีความสุขนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยผมเมื่อกี้นั่งอ่านนิทานไปใช่ไหมได้กลิ่นอาหารแบบว่าฉุยๆจากทางนู้นนะครับผมเดี๋ยวไปป้อนอาหารเด็กเล็กกันดีกว่านะครับผมน้องๆเขารอหิวกันอยู่แล้วไปครับ ไปไหม ไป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  ไป ขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะเอามา ใครอยากกินขนมบ้าง ผมว่าเด็กในวัยนี้นะครับควรได้รับความรักความเอาใจใส่ เปรียบเสมือนอาหารใจครับที่หล่อเลี้ยงให้เด็กวัยนี้เติบโตนะครับโลกของเขาในวัยนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับเพียงแต่ว่าเราต้องคอยดูแลเพื่อให้เขาเนี่ยเติบโตไปในทางที่ดีครับผม วันนี้ดีมากๆเลยตัวผมเองผมมาผมรู้สึกว่าเออ ได้ได้ได้เจอเด็กๆได้ได้ feeling ว่าแบบเขาเขาวิ่งเข้ามาหาเราเขากอดเราครั้งนี้เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกพอเราจะไปเขาก็ bye bye แล้ว bye bye อีกอะไรอย่างเงี้ย คือเห็นแววตาของพวกเขาก็รู้สึกว่าเออ ดีดีจังที่ที่นี่แบบ โอเคถ้าพูดก็คือน้องๆอาจจะเป็นน้องที่แบบไม่ได้มีโอกาสเท่าเท่าพวกเราแต่ว่าแบบรู้สึกว่า บ้านนี้ก็เติมเต็มให้เขาได้อย่างดีเลยครับผมความจริงอยากให้พี่เพียงใจ ฝาก ฝากหน่อยก็ได้ครับถึงถึงถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่อยากจะมาเอ่อ support ที่บ้านทานตะวันหรือว่าอยากจะมาเลี้ยงอาหารน้องๆหรือว่าฝากอะไรก็ได้เกี่ยวกับบ้านทานตะวันครับผม
บ้านทานตะวันก็จะมีช่องทางหลายช่องทางนะคะ
อืม
ในการช่วยเหลือก็จะมี รายการเลี้ยงอาหารจะจองเป็นเจ้าภาพหรือจะมาช่วย
ครับ
เอ่อ เงินเรื่องทอดผ้าป่า
อืม
หรือช่วยสถานที่ให้เราไปวางพุ่มผ้าป่าอย่างเช่นถ้ามีร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับ อืม ครับ
ให้ติดต่อเรามาได้เลยเรายินดีที่จะเอาไปวางค่ะ
ครับ เพราะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะมา support บ้านทานตะวันหรือว่ามา support น้องๆนะครับก็เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ให้นะแล้วก็ช่องทางติดต่อนะครับส่วนใครที่อ่ะ นอกจากจะมาเลี้ยงอาหารแล้วนะครับหรือว่าถ้าใครแบบอยากจะมาบริจาคเงินก็ได้นะฮะหรือถ้าอยากบริจาคเป็นสิ่งของก็ได้นะพี่เพียงใจอย่างวันนี้ที่ผมมากับอีซูซุเนี่ยอีซูซุก็เตรียมสิ่งของมามอบให้นะครับมีอะไรที่ขาดหรือว่าต้องใช้เยอะๆบ้างครับ
ได้ค่ะ ที่ ที่ใช้เยอะๆคือนมค่ะ
นม
นมทั้งนมผงนมกล่องแต่ขอเป็นรสจืด
รสจืด
ลูกเราจะไม่ให้กินนมหวานนมช็อกโกแลตเพราะว่าเรากลัวฟันผุ
อ่าดีครับผม ถูกต้องนะครับอ่ะงั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เพียงใจมากๆนะครับที่ให้พวกเราเนี่ยได้มาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาเจอน้องๆนะครับผมก็
ค่ะ ค่ะ
ยังไงเป็นกำลังใจให้พี่เพียงใจนะครับแล้วก็แม่ๆทีมงานในบ้านทุกคนนะครับในการดูแลน้องๆเพราะว่าผมเชื่อว่านอกจากกำลังกายแล้วเนี่ยต้องใช้กำลังใจด้วยนะครับผมเยอะเลยนะฮะก็
ใช่ มาก
เชื่อว่าวันนี้ทุกคนที่ดูอยู่ก็จะเป็นกำลังใจให้แม่ๆทุกคนในบ้านทานตะวันทุกคนแน่นอนนะครับแล้วก็ฝากน้องๆทุกคนไว้ในอ้อมอกแม่ๆด้วยให้เขาแบบเติบโตมาเป็น เป็นเป็นเด็กที่มีคุณภาพเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคตซึ่งผมว่าทำได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ผมได้มาร่วมภารกิจคนหล่อขอทำดีนะฮะ พี่อยากจะบอกว่าทุกๆครั้งที่ได้มาก็รู้สึกดีทุกครั้งเลยถึงแม้ว่าผมจะได้มาแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวแต่ว่าครั้งเดียวของผมเนี่ยก็สามารถเป็นกระบอกเสียงที่จะบอกต่อให้ทุกคนได้รับทราบนะครับว่ายังมีองค์กรไหนหรืออะไรก็ตามอย่างที่นี่บ้านทานตะวันที่ยังต้องการ เรียกว่าการ support อยู่นะครับผมแล้วก็ ผมเชื่อเลยผมไม่ใช่เชื่อผมคือผมจะไม่ได้มาแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวแน่นอนนะครับคือผมคิดไว้แล้วว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาที่บ้านผมมาด้วยนะครับเพราะว่ารู้สึก มาละครั้งแค่ครั้งเดียวก็รู้สึกว่าเออรู้สึกดีเริ่มรู้สึกผูกพันแล้วนะครับแล้วก็อยากจะมาช่วยน้องๆด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนำข่าวนี้กลับไปบอกที่บ้านที่ครอบครัวผมก่อนนะครับเพราะนั้น ขอตัวไปก่อนนะครับผมกลับไปพร้อมกับนี่ The New Mu X นะครับผมรุ่นพิเศษ Phantom Collection ครับผมนะครับ โอ้โหทุกคน มันฉ่ำจริงๆนะครับผม อยากจะบอกว่ารถเนี่ยจอดตากแดดไว้นานมากนะฮะแต่เมื่อกี้ก่อนขึ้นรถเนี่ยผมสตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะจากภายนอกได้อันนั้นหนึ่งอย่างแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ดีของ The New Mu X คันนี้นะฮะที่ขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ามันสบายก็คือเบาะครับเพราะว่าเบาะของ The New Mu X รุ่นนี้นะฮะเป็นเบาะที่เขาเรียกว่า Cool Max ครับเป็นเบาะที่ทำจากวัสดุที่มีการระบายความร้อนได้ดีมากๆนะฮะอันนี้เหมาะกับอากาศบ้านเราสุดๆเลยพอขึ้นมาก็สบายแล้วครับทีนี้ขับรถกลับบ้านไม่ต้องมานั่งทนร้อนระอุนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับกิจกรรมคนหล่อขอทำดีปีสิบหกนะครับ Happy Giving นะครับผมการให้อย่างมีความสุขซึ่งวันนี้ผมก็มีความสุขจริงๆก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับว่าสำหรับภารกิจหน้าปีหน้าครั้งหน้าหรือคนหล่อคนต่อไปเนี่ยเขาจะไปทำภารกิจที่ไหนติดตามได้ที่นี่ที่เดียวนะครับสุดสัปดาห์คนหล่อขอทำดีนะครับเอาวันนี้ผมขอตัวกลับไปก่อนนะครับกับคันนี้เลยคู่ใจผมครับ Isuzu The New Mu X รุ่นพิเศษครับ Phantom Collection ไปก่อนนะครับ See you bye.
เอาละครับถ้าเกิดว่าใครมาที่บ้านทานตะวันนะครับก็จะมีนี่ <laughs> เขาจะทอดผ้าป่ากันเนาะแล้วก็มา เสียบแบงค์ได้เลยนะครับผมเออ เรียบร้อยนี่หรือว่าถ้าเกิดนี่ใครสะดวกนะฮะเมื่อกี้ผมก็ทำบุญเรียบร้อยนะครับก็มาสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็บริจาคเงินได้เลยนะครับผมนี่ใบเสร็จเนี่ยลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับก็ฝากด้วย